ของอะไร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ ไปภาษาแม่สั่งไปก่อนเลย จะตามก้นไป
ตั้งต้นเหรอ
แม่น ตามก้นไป
โอ้ สีสวยเลยแล้ว
สีหยังเจ้างาม สีอะไรเจ้างาม
มันงามทุกสีนั่นแหละ
คอยกะว่า
สีใดก็งามเบิด
งามเบิด
สามพัน
อืม ไปตามภาษามานะคะ เอฟ ซี นะคะไปซื้อ สั่งปูนนะคะเพื่อทำบ้าน ห้องให้ ห้องให้ เจ้าล็อกกี้ เจ้าล็อกกี้เอามาอยู่ตรงนี้มันจะได้เย็น ก็เป็นร้านสิริธรรมนะคะก็ขาประจำที่ป้ามาซื้อกระเบื้องแล้วก็มาซื้อ อุปกรณ์นะคะ ก่อสร้างที่วังปู่ เราก็จะแวะเข้ามาตลอด อันนี้ก็เสือก็กำลัง พาดูอุปกรณ์การก่อสร้างนะคะป้าดาก็จะเอาอะไร ป้าดาเจ้าอยากได้อย่างอีก ไปแล้วนะคะตามก้นเสือพาไปแล้ว ส่วนโซเฟอร์ โซเฟอร์หาจอดรถบ่หามองจอดรถบ่
ก็คอยคอยไปเอาแล้วจังอันนั้น คอยไปเอาจัง
บ่
จังอันนี้
อืม
ใครหลับสั่งเพิ่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวภาษาเข้าไปสั่งแล้ว อ่ะอาจจะตอบว่าแน่นี่ ทั้งสองคืน นอนลุยปุ้ยเลย
ที่เราปูกระเบื้องไม่ใช่ที่เลาะร่องนะ
อ๋ออันนี้บ่ามือสั่ง
สามอัน เราไม่สั่ง สามอันสามแล้วก็อะไรอีก ปูนปูนเสือซุปเปอร์ แล้วก็อะไรอีกกระสอบ แล้วก็ปูนกาวห้ากระสอบ ปูนกาวห้ากระสอบปูนเสือปูนกาว ก็ที่ล็อก อันนี้จะเป็นที่ล็อกปูกระเบื้องนะคะ
ป้าดาก็ไม่อยากได้เพนเรืออันนั้นนะ เพราะเดี๋ยวจะได้เพนเรือ
จ้ะคุณแม่ก็จะซื้อยังที่สองที่ลึก
อืมอืม
มีปูนปูนเสือปูนกาว แล้วก็ที่ล็อก
อ๋อเขาผสมสีให้อยู่
เดี๋ยวแกไม่รู้ อ่า ผมถ่ายตอนที่ไปยกปูเสร็จพี่จะวิ่งไปรอกับแกอยู่
ป้าดา เออแล้วอันเขาอะไรเขาซื้อ
ไม่งั้นเดี๋ยวแกยืนร้องไห้มันไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหนหมดอย่างเงี้ย
ออกมาเอ้าเขากลับกันหมดแล้ว
เสือ ป้าดาตาตรงไหนอีก
มีผู้ใหญ่ใจดี มอบสีให้แม่ดา
อ๋อ โอ้
สีทาบ้าน
ทาทาในทางด้านนอกเลย
สีทาบ้านสีเขียวตอง
โอ
ทาทาทาข้างใน
้สีเขียวตอง
สีทาข้างนอก
ทาข้างนอกเหลืองแล้วก็ตอง
แตกเลยค่ะนี่
นะ
ต่อต่อไปนี้
อ่า
ก็ต่อจากบ้านพี่เสือสีเหลืองบ้านแม่ดาสีเขียวตอง
ต่อต่อไปนี้ถ้า
อ๋อ
ตัดกันพอดี
ถ้าไปหาบ้านใครนี่จะมีสัญลักษณ์เลยใช่ไหม
อ่าสัญลักษณ์
ถ้าสีเหลืองนี่รู้เลยว่าของใคร
ของเสือป้าดาสีตอง
เราจะสีเขียวบอกว่าย่าเดี๋ยวจะเอาสีไหนเจ้านั่น
สีเขียว สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติ
สีทนได้ สีทนได้
สีทนได้ สีทนได้
สีทนได้จังไหนก็ทนได้คือเก่า
อืมถึกเลขแล้วมื้อนี้
ชื่อชื่อจะเทือถามเนี่ย
ถึกเลขแล้วมื้อนี้นะ
คือเลขแล้วว่าซ่า
อ่าถึกเลขแล้วมื้อนี้
อ๋อระดับนายซื้อของมีรถ ฮะ อันนี้จะเป็นพวกสังกะสีนะคะ
รอ
หนูไม่กลัวละหนูไม่คนที่เอาละเล็กอันนี้ก็เอาแล้วแหละ อยากได้ บล็อกระยะ
ใช่
คนไป
มื้อนั้นท้อเต็มลังนี่ก็เอาไปได้แล้ว
พ่อ พ่อเต็มหลัง
ผู้เอาไปได้
ปูนอีกเล็กอีก
ใช่ทั้งเล็กทั้งปูนทั้งท่อเต็มคันรถ
เต็มคันเลยคนนั้นนะ
มืดมาเอาปูนจระเข้นะเขาจะว่าเอาเสือ
ฮะ
ฮะปูนหยัง
มืดบ่
ปูนเก่าเอาไว้ก็ใส่ไปที่กับ
ปูนกาวบ่ อ๋อ อืม เอามาถอยมา
วันนี้เฮาได้หยกลง
เออเฮาได้พาเดี๋ยวยกลง
ใส่รถยกเลย
ยกออกมาแล้วเสือวิ่งไปแล้วบ่
มายกปูนได้เสือเอ้ย
อ่า แล้วก็วิ่งไปถ่ายประดา อ๋อเรานี่แหละยังไม่ถ่ายเลย เราจะวิ่งไปถ่ายประดาสอดสุดท้าย เสือมาแล้วหรือว่าอินทรี เสือใช่ไหม เสือมาแล้ว เอาเสือเสือมาเสือมา โอ้ เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น ไปอีก อืม โอ้โยบลงเลย หนัก
กาวไปด้านข้างนะครับ
เอาปูนกาวด้านข้างนะคะ
ปูนกาวที่เลยวะอยู่ที่เลยวะ
ค่ะ
โอ้ ปูนกาวด้านข้าง ไหนไหนไหน
ได้อะไร โอ้โห
ได้อะไรได้อะไร
ถังใหญ่จัง
สีอะไรคะ
สีอะไรจ๊ะ
สีเขียวอ่อน
จะมาปะทะกับเสือสีเหลือง
เหรออ้าวไป ขึ้นรถ อ้าว
สีที่เราดูสวยๆหมด
บ่อยากได้สีหยังสวยๆสีหยังก็สวยเบิด
ก็เขียวเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อ
อ๋อ อ๋อ
ยังไงยังไง คือยังไง
เอ้ย
ยี่ห้อเพียงๆนะมดเหลือแต่ยี่ห้อเธอ
หนึ่งสอง
ปิดประตู กลับกัน ซื้อเรียบร้อย ไม่ลืมอะไรนะ จะพากลับแล้วนะ
อ่า
ลืมใจ
ลืมไหมไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม
ลืมใจไว้ที่เธอ
อยากอยากโทรศัพท์ครบอยู่
อ๋ออ่ะไป
สองสาม
อ่ะก็ป้าดาก็จะเป็นสีเขียวเสือก็จะเป็นสีเหลือง
หลายหลาย